ถ้าวันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่แบบเหนื่อยๆทำงานหนัก แต่รู้สึกเหมือนตัวเองยังไปไม่ถึงไหน ผมอยากให้คุณฟังผมให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังขวางความสำเร็จของคุณ อาจไม่ใช่ความสามารถ ไม่ใช่โอกาส และไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือประโยคเล็กๆ ในหัว ที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันโดยไม่รู้ตัว คนประสบความสำเร็จไม่ได้คิดบวกตลอดเวลา ไม่ได้มั่นใจตลอดเวลา แต่เขาเลือกอย่างมีสติว่าจะไม่พูดบางประโยคกับตัวเอง เพราะเขารู้ว่าประโยคเหล่านั้นจะพาชีวิตเขาลงเหวโดยไม่รู้ตัว และประโยคแรกที่คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดกับตัวเองก็คือ ฉันไม่เก่งพอ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าคนสำเร็จคือคนที่เก่งตั้งแต่แรก แต่ความจริงคือ เขาแค่ไม่เอาความไม่เก่งมาเป็นคำตัดสินตัวเอง ประโยคว่าฉันไม่เก่งพอ ฟังดูเหมือนการถ่อมตัว แต่ในความเป็นจริง มันคือการตีตราตัวเองแบบถาวร และทันทีที่คุณเชื่อมัน พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยน คุณจะไม่กล้าลอง ไม่กล้าพูด ไม่กล้ารับโอกาส ทั้งที่โลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่กล้าลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่เก่ง คนประสบความสำเร็จเข้าใจว่า ความเก่งไม่ใช่จุดเริ่มต้น แต่มันคือผลลัพธ์ เขาไม่ถามตัวเองว่าเก่งพอไหม แต่ถามว่าถ้ายังไม่เก่ง จะเรียนรู้อะไรเพิ่มได้บ้าง เขาไม่ใช้คำตัดสินถาวรกับตัวเองในช่วงเวลาชั่วคราว และนี่คือเหตุผลที่เขาไปต่อได้ไกลกว่าคนส่วนใหญ่ ข้อต่อไปข้อที่ สอง คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดกับตัวเองว่ามันสายเกินไปแล้ว เพราะคำว่าสายไม่เคยหยุดเวลาได้ มีแต่หยุดใจคน ประโยคนี้คือข้ออ้างที่ดูสมเหตุสมผลที่สุดในการไม่เริ่มต้น คนจำนวนมากติดกับดักของการเปรียบเทียบ เอาเวลาของตัวเองไปเทียบกับจุดที่คนอื่นอยู่ ทั้งที่ไม่เคยเห็นเส้นทางทั้งหมดที่เขาผ่านมา คนประสบความสำเร็จรู้ดีว่า เวลาจะผ่านไปอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะเริ่มหรือไม่เริ่ม และอีกหนึ่งปีข้างหน้า คุณจะอายุเท่าเดิมกับวันนี้บวกหนึ่งปี คำถามเดียวคือ ตอนนั้นคุณจะมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือไม่ เขาไม่ถามว่าช้าไปไหม แต่ถามว่าถ้าไม่เริ่มวันนี้ อีก ห้า ปีจะรู้สึกเสียดายแค่ไหน คนสำเร็จไม่ใช้พลังไปกับอดีตที่แก้ไม่ได้ แต่ใช้มันกับการลงมือในปัจจุบัน เพราะเขารู้ว่า ช้ายังดีกว่าไม่เริ่ม และนั่นทำให้เขาเดินแซงคนที่ยืนคิดอยู่นานโดยไม่ขยับ ข้อต่อไปข้อที่ สาม คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดกับตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำ ประโยคนี้คือยาพิษที่หวานที่สุด เพราะมันไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดทันที มันหลอกให้คุณคิดว่ายังมีเวลา ทั้งที่ในความจริง เดี๋ยวค่อยทำ แปลว่า ไม่ทำ คนสำเร็จเข้าใจว่าความพร้อมเป็นภาพลวงตา และแรงบันดาลใจไม่ได้มาก่อนการลงมือทำ แต่มาหลังจากเริ่ม เขาไม่รออารมณ์ ไม่รอไฟ แต่ใช้วินัยพาตัวเองขยับวันละนิด เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็ก ๆ อย่างสม่ำเสมอ ข้อต่อไปข้อที่ สี่ คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดกับตัวเองว่า คนอื่นโชคดีกว่า เพราะประโยคนี้ทำให้คุณยกอำนาจชีวิตให้คนอื่นทันที เขาไม่ปฏิเสธว่าโชคมีอยู่จริง แต่เขาไม่ใช้มันเป็นข้ออ้าง คนสำเร็จโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ ไม่เสียเวลาอิจฉา ไม่เสียพลังเปรียบเทียบ แต่ใช้พลังทั้งหมดไปกับการพัฒนาตัวเอง เพราะเขารู้ว่าการโทษโชคไม่เคยทำให้ใครเก่งขึ้น และข้อต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คนประสบความสำเร็จไม่เคยพูดกับตัวเองว่าทำไปก็ไม่สำเร็จหรอก เพราะนี่คือประโยคที่ฆ่าความเป็นไปได้ทั้งหมดตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เขาไม่รับประกันความสำเร็จ แต่เขารับประกันว่าถ้าไม่ทำจะไม่มีวันสำเร็จ คนสำเร็จยอมรับความเสี่ยง ยอมรับความไม่แน่นอน และยอมรับความล้มเหลว เพราะเขารู้ว่าล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือครู และเมื่อคุณมองย้อนกลับไปทั้ง ห้า ประโยคนี้ คุณจะเห็นว่ามันไม่ใช่ประโยคของคนล้มเหลว แต่มันคือประโยคของคนที่เผลอทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว และถ้ามีสิ่งเดียวที่ผมอยากฝากคุณไว้ในวันนี้ก็คือ ความสำเร็จเริ่มจากการเลือกคำพูดกับตัวเองให้ดี เพราะเสียงในหัวคุณจะเป็นคนกำหนดว่าคุณจะไปต่อหรือหยุดอยู่ที่เดิม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง เลิกพูดประโยคที่ดึงคุณลง แล้วเริ่มพูดประโยคที่พาคุณขึ้น เพราะคุณไม่ได้ขาดความสามารถ คุณแค่ต้องเลิกขวางทางตัวเอง ขอบคุณที่อยู่กับผมจนจบ ผมหวังว่าสิ่งที่คุณได้ฟังวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนวิธีคิด และถ้าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า มันเริ่มจากการเปลี่ยนประโยคเล็ก ๆ ในหัวของคุณเอง